พี่น้องเพิ่นสิเบิ่งหมอลำอยู่บ่ล่ะคุณลง แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักค่ะ พี่น้องบ้านเฮาชาวเมืองสามสิบค่ะ หันหน้ามาทางนี้ สายตายังดีอยู่ไหมคะ สายตาดีมองหน้าวัชราพรหน่อยเร็ว ค่ะตอนที่หนูยังไม่แต่งหน้าทำผมมีแต่คนชมว่าหนูเหมือนลีเดีย พอหนูแต่งหน้าทำผมเสร็จดูยังไงหนูก็ไม่สวยเหมือนลีเดียแต่พี่อย่าเสียใจนะหนูอยากจะบอกกับพี่ว่าถึงหนูไม่สวยเหมือนลีเดียแต่หนูก็เลียดีนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไข่มุกค่ะค่ะ โอ้ได้ค่ะได้ค่ะค่าถ่ายรูปให้ถ่ายฟรีแต่อย่าถ่ายกันแล้วกันนะจ๊ะ ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากซื้อฝากเสียงวัชรพรสมสุขไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไม่รักแฟนเพลงทุกๆท่านกันแล้วกันจ้า เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ขอบคุณเป็นแฟนที่ยังเนืองแน่นชีวัตชลาพรดีใจมากล้นจากกันปีก่อนภาพไร้น้ำใจยังไม่จางหายกลับมาอีกครั้งมาขอแรงใจ จากแฟนหญิงชายเพื่อเอ็นคุณที่ยังไม่นายจะอยู่รับใช้ ข้างกายไม่ ลา ลาซอง เสียงลำมาดึงอ่อง กองห่วงใจของแฟนแฟน แทนคำอ่อนฝากลอย โซ หากเป็นแฟนยังบ่ห่าง บ่ลาลางห่างนี้ ขอบพระคุณน้องพี่ผู้ที่ซอยเป็นแรงใจ แม่นสิโดนปันใด แม่นสิไกลน้ำเชียว ท่านบอกเคยลาลา และนำผลงานมาเจ้า นี่คือวัชราภรณ์ เอาเสียงอ่อนฝากลอย สอง แล้วขอเป็นลูกน้องอมบานโอ้ยคือเขา แม่นเกาลัง ว่าเด้อแฟน โอ้ย ละนา ขอบผู้ว่าผู้สาวด้านหน้าเวทีผู้ใดมีดนตรีในหัวใจผู้ใดยังไม่ใจหักวัชรพรลุกขึ้นฟาดเป็นโมกันนะจ๊ะ ถ้าสาวสาวสวยสวยผู้หูโตมันจะของหน้าตาดีแล้วที่สุดโลกเลย ให้ให้ยา หอบใจ ไปกับเสียงเป็นสำเนียงฝากลมวอนจากใจวัชรพรมาร้องอ่อนวนแฟนแฟนหลายปีที่รับใช้แฟนไกลไกลให้ขออุ้มชู แรงใจมากล้นพลังพลูหนูยังซึ้งเลิกกันนามาเดินตามสัญญาบอกข้าวก้าวขาขึ้นสู่หานมาพอผู้สุขคนมีมากล้นเหลือที่คณะนับกลับมาหาแฟนๆดังคือเอากีมมาปีนี้มีผลงานมากมายก็แรงใจจากเจ้าช่วยอย่าปล่อยลอยฝากซื้อไว้คือเขาเราเป็นสาวให้เป็นดาวที่เพลาแสงอย่าอ่อนแรงอย่าคอยลายกมือขอขอบพระคุณที่คอยช่วยหนุนเชียวฮัชลาพรขอบคุณเจ้าภาพสถา ท่านเมตตาไม่เคยแนงนาย ขอบคุณแฟนหญิงแฟนชายซึ่งในน้ำใจยามออกหน้าเวที กี่ปีที่ยังรับใช้จะนั้นแค่ไหนขอแฟนอย่าลา ขอบคุณความรักความเมตตาลุงป้านาไม่รักแฟนทุกคนดีใจล้นเอิงสีดนดนกะสร้างดีใจล้นเอิงสีดนดนกะสร้างแฟนยังคอยอยู่ข้างเชื่อน้องบ่เปลี่ยนแปล งถึงวันแรกแรงใจยามีโปรดดามใจแฟนอย่าโลดอ่อนอายเมื่อวันคืนวันปีเดือนที่มันเลือนลาลางเขาหวนมาพอคือเก่าย้ำได้เงาหนูของเอาเสียงร้องเพราะไงท่านได้เส้นใจ ฝากซื้อไว้คือเขาได้เป็นจ่าวัดฉลพลพลแฟนอย่าเสียลืมเด้อ อาย วันแห่งอ่อนล้าแต่ด้วยศรัทธาแรงใจของแฟนๆทั่วแดนไม่ว่าที่ใดถึงจะไกลเพียงใดไม่หวั่น ด้วยใจที่ยังรักและผูกพันเฝ้ารอวันเมื่อไรจะย้อนมา แม้นหากฟ้ายังไม่ละจร วัชรพรชื่อนี้อย่าจังล้างลาง ขอบคุณแฟนที่รักอุ้มชูตลอดมา หากเมตตา จิตโนอย่างนี้ตลอดไป ขอเป็นไอเรื่องที่คือเก่าขอพาคุณหมู่เจ้าสถาท่านสุสุคนขอพักสนคือเก่าเดิมดาวัชรพลวนแฟน ทั่วแดนอย่าลืมน้องเอ๋ ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะผู้บ่าวผู้สาวด้านหน้าเวทีขอบคุณขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กับวัชรพรกันแล้วกันจ้า ทะเลชีวิตหมอลำค่ะฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวค่ะเอ่ยอายใช้ยิ่งด้านหน้าเวทีสุขุทุกคน ขอบคุณค่ะ ถ้าถ่ายหน้าไม่ชื่นชมถ่ายนมไว้ดูเล่นแต่บอกไว้ก่อนนะถ่ายรูปให้ถ่ายฟรีแต่อย่าถ่ายกันแล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คำว่าลูกชีวิตมาลองหมอลำค่ะคำบริยืนขึ้นบริยังแสนทุกแสนยาก ประวัติความเป็นมาของวัชรพล ค่ะเป็นจังใดมาจังใดจังใดมาเรียนลำซิ่งลำกลอนค่ะค่ะบานอยู่น้องคุณสาววัชรพรอยู่หม่องใดค่ะลูกผัวโคกนไม่ได้ยังค่ะลูกเต่าเดาใดมีน้ำกันจักคนถ้ามันมีผัวแล้วมันสิเอาอีกบ่ค่ะเว้าสู่พ่อสู่แม่สู้พี่สู่น้องเอาฟังกันแล้วกันค่ะได้ไหมคะ ชีวิตหมอลำเหมือนกำบันดาลต้องจากถิ่นท่านวันเกิดเมืองนอนเหมือนนกขมิ้นโผพินบินจรระเหเร่ร่อนแรมร้อนรำไปทำได้นอนได้ลำบากสู้ทนตากแดดแลฝนสู้ทนรำไปเห็นเราพูดมากเขาเรียกว่าปากกันไกลสู้มันต่อไปนี่แหละชีวิตหมอลำหนูวัชราพรเริ่มร้อนพัดถิ่นเต้นกินรำกินเพราะไม่มีงานทำปริญญาคันไทยทำนาจนหน้าดำหนูเลยถลำเข้ามาสู่วงการขายเสียงเลี้ยงตัวเพราะครอบครัวจนยากสู้ทนลำบากใครนอกจะสงสารผู้คนติฉันนินอาพระจารย์ละผู้หัวใจสงสารมันเหลืออดเหลือทนพอจะเอาไม่จ้า เออ โอ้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  พ่อเจ้าแม่เจ้าวัชลาลูกพ่อหนูไม่ย่อท้อเพราะว่าเราขัดสนไม่มีทางเลือกจะเกิดมาจนพ่อจ๋าดิ้นรนลูกไม่บนสักคำแม่จ๋าอย่ากลัวห่วงมราคีสิ่งใดไม่ดีจะลบหลีกเพียงนี้แม่จงเชื่อใจมันในฤดีวัชราพลคนนี้หัวใจประกันชีวิตหมอลำก็ทำแล้วดีเรามีหมดรื่นเริงสุขสันต์บางทีโดนด่ามาช้าไม่ทันบางทีก็ดันหาว่าเราเล่นตัวบางทีสาบแช่งหาว่าแกล้งเจ้าพระวัชรพลขอกราบยกมือท่วมโอ้ไม่เคยยิงเคยโอเป็นคนลืมตัวจะไม่ได้ชั่วไม่เป็นวัวลืมตีนลำบากตรากตรำคำนี้ขนาดมองลำเจนจัดเรื่องคำที่ชินเดินผู้เดินด่าเสียจนชาชินกูนี่ยืมสินหากินรำไปเอารถเป็นบ้านสร้างวิบัติพักจอดพ่อแม่สมกอดหลั่งน้ำตาไหลรินก่อนจะตัดสินใจมาเต้นกินลำกินเพราะเหลือศิลปินมันฟังอยู่ในตัว มันฝังอยู่ในหัวใจ จิตใจมัวเป็นหมอลำหน้าตำเที่ยวหาลำหาจามงานว่างเป่าเป็นหนักน่วงแน่นเป็นที่ท้องละมานอภิจาหมอลำตำกาพลาน้อยนั่งคอย นอนคอยเมื่อลอยหัวใจซึมเศร้าเมื่อไรนอเราจะพ้นคำประนามพี่น้องญาติมิตรความคิดเขาตรงกันข้ามจะมีที่ไรก็ตามจะประนามยามกันทำไม บางทีไอ้นอนน้ำตาตกในไปสิหูน้ำนอน้องเป็นนอข้าหัวใจทะลอกินข้าวบ่หมดคอกินบ่พอให้เนี่ยพ่อคือเธอเป็นวิสาสาอยู่ไปตามอื่นกลำเกลือนน้ำตาตกในกลั้นเอาไว้อยากให้ไหลออกมา ดีชั่วก็ตัวของเราเองคนเก่งอยู่ในโลกมายา สู้ไปอย่าได้สิ้นหวังเบื้องหลังช่างมันเด็กอ้างเจ็บปวดรวดร้าวราจำให้ดีเด้อนะนี่แหละชีวิตมองลำหัวอกช้ำมานำใจเจ้าละบอหัวอกช้ำมานำใจเจ้าละบอน้องแม่น้อเจ้าสั่งมาหลอกล่อพอให้ขี้น้ำดำขี้ลีอย่าเป่าขี้หากาก็ทำให้ถุงเงิน จังสิเบินสันบ่ไอ
เอาเสียงวัยรุ่นหน้าตาดีหน่อยเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับค่ ขอบคุณหลายๆจ้า
เชื่อ เจ้าแม่ลำซิ่งเสียงสะออนค่ะวัชรพลสมสุขจ้า
ลำซิ่งลำยาก็ฝากตอนผู้บ่าวผู้สาวระดับไว้ที่เด็กฟอร์ดน้ำปั่นมวลมวลจ้า สาวสาวสวยสวย มวนสื่นโฮเซลน้ำกันจ้า เฮ้ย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 ยา ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายสำหรับพี่ชายใจดีขอบคุณหลายๆจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักใครชอบใครก็ขอให้ได้ดังใจขอให้อายใจพักขึ้นไว้ไว้ลงสาสาไม่เวลาข้างโดนโดนกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ นี่คือ เจ้าแม่ลำซิ่งเสียงสะอ่อนค่ะ วัชรพลสมสุข พร้อมกับยาย หมอลำซิ่งหนุ่มสดใสณรงค์น้อยรักผล ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาค่ะ นั่นก็คือหมอลำซิ่งหมอลำยาว ซอยกันอนุรักษ์เอาไว้ ครูบาอาจารย์บ้านเฮา เพิ่นมีมาแต่ ก่อนกี่ หมอลำซิ่งหมอลำยาวก็ต้องมีฟ้อนเกี่ยวค่ะพี่น้อง มือนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าแม่ลำซิ่งวัชรพลสมสุขและการณรงค์น้อยรักผล งานที่เด็ดมาใส่กัน มีแต่คนบ่ย่อมกันบานี่ เฮ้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  สิเป็นการเจรจากัน เอ้ย การฟ้อนเกี้ยวค่ะเป็นศิลปะอนุรักษ์กันไว้นะคะพี่น้องศิลปะของวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานั่นก็คือลำซิ่งค่ะพี่น้อง ลำซิ่งลำยาวก็ต้องมีฟ้อนเกี่ยวนะคะ บ่ว่าสิเป็นหมอลำขนาดใดหมอลำทางใด มื่อนี้ลำซิ่งระเบิดความมั่นค่ะพี่น้อง เจ้าแม่ลำซิ่งตลอดกาล จากอุบลราชธานี เจ้าแม่ลำซิ่งวัชราภรณ์สมสุขและก็อายณรงค์น้อยรักผลเจ้าของอัลบั้มผลงานเพลงหมีสกา จากบริษัท EVS Music นะคะและก็เจ้าของอัลบั้มผลงานเพลงอีสิงเหล่าขาว สั่งผัวมาไกลแล้วก็หลายๆผลงานเพลงฝากพี่ต้อนน้องสุขุสุขคนเนี่ยนะจ๊ะ เฮ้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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เสื้อได้ยังว่าวัชรพรนามดี ผู้น้อยอยู่ดอกข้างหน้าดีดีค่ะอังน้ำอังในหาอยู่แบบเดียวได้ขันนอนหงายได้ถ้าเดียวบอกกล้านอนตะแคงหงายใเอ้ยอย่าน้ำไหลออกตั้งหู ยาวเจ้ายาว ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวพระบารมีล้นเก่า ขอบคุณของเขาย่ำกินกับป่า ขอบคุณของนาย่ำมันมีน้ำขอบคุณของไม้ย่ำเห็ดเฮือนนอนขอบคุณของหมอนอหมุนหิวไว้นี่เวลาป่วยขึ้นอย่าลืมขอบคุณได้ลงเด้อ ไอ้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 เอา เอาอันนี้คันนี้ละเด้อพี่คนฟังเสียงกองดังเสียงแค่ดังแม่นหมอลำซิงพามาสิงกะลิงสาวหางเครื่องติดเพิงในหานหาละล้อมาปลดออนแกนซิงแกนแกนแกนละจากในดูมาเบิ่งกกขาเขาขาละผู้สาวลำซิงตีลิลิงละคนสิงมีบ่กันบ่มีนั่นนายมาก่อนเสกา สั่งความฝันความฝันในใจอย่าคิดไปเรารวดกดมองน้ำกระสายในโลยาดงลองเอาลองหองดูสู่เขา สิ่งเอาสิ่งสิ่งโลโดดมาพอได้หาเทกันหันเขา อย่าเพิ่งรินเก่งกันจนเมา เจ้าเอาเจ้าละให้ใจมันมวน จะติจะอาติจะติจะจะติจะอาติจะติจะลำไม่ตาตัวเสียงลำเสียงแห่ละสิกันลอยมาละเกนเกนสิกันลอยมาละเกนเกนปอดเอปอดเอละเอาสิ่งเข้ามา เจ้าพี่น้องเจ้า ไอ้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  เอาอันนี้ถ้าดีละเดือนสี่เดือนหกคนบ่โตเข็ดบังไฟแห่ทุกพ่อแม่พี่น้องไทยเฮาพากันเมาเหล้าโทแล้วโอพาเราโอโอส่งบังไฟซึ่งให้ไปแล้วว่าโอแล้วโอโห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  พระอาจารย์กล้วยมือกีตาร์ฉายาพอบักล่างสังหรณ์ลูกนิวัชรพรสโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยะ ของแท้แน่นอนนี่แหละนาแกมิวสิกของแท้ ของแท้ต้องมีอาจารย์กล้วยเด้ โอ้โหละพอก่อนเฮา บางพระโจละหามลงอีโต มันบ่สมรางวัลขันแข็ง ได้ตำแหน่งละที่โลดที่ละหาม จ้องว่าอย่างละหาม ลงสมเด็จเอายาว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 สิ่งละเสียละสิ่งเสียงกองเป็นทำนองมวนอีมีไว้เข้ามาได้สืบสานกันต่อมาเด้อแม่มาเด้อพ่อละผู้ใดบางสิ่งที่ใจนั่นเฮ็ดยังบ่ยังเราบ่ยังตักโสดบ่ยังเราบ่ยังตักโสดอยู่บ่โดนละสิ่งสองร้อยปีพอพอละตอนกำลังดีเฮ้พอพอละตอนกำลังดีจากปีละบ่หัวสิตายเฮ็ดให้เตปัญหามันหาละภาพรถพมวลไผอยากว่าก็เด้อขอให้มวนอันแอนแม่ใส่กันนั้นเห็นบ่แค้นบ่ยาพีนั้นเห็นบ่แค้นบ่ ยาเพ เมียมาพอดี หลบเด้อ คน เขาผู้ทอเพิ่นบอกว่ายานหยังก็บ่ทอยานเมียค่ะถ้าเสียหยังก็บ่ทอเสียเปรียบเหยียบหยังบ่ทอเหยียบคนขาดจนหยังบ่ทอจนปัญญาได้ตายเด้อ เจ้าพอเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาเร็ว สายเลยพี่น้องฟังเสย เพิ่นว่านกแต่แต่กะบินข้ามดอกกระเจียวถ้าผู้ใดผู้ใดเด็ดดูก็โมเจ้าล่ะเจ้า อีเสียงเราขามาฝากตอนผู้ว่าผู้สาวด้านหน้าเวที ขอเล่าขอเบียร์ทุกๆท่านนะจ๊ะ บุญบ้านเฮาถ้าบ่มีเหล่ามันก็บ่มันพวกดิฉันเขาเรียกอีสิงเหล่าขาวยังคงสวยแจ่มอาราและแผ่วพลาวอีติงเหล่าขาวขึ้นนี่ผู้ใดห้ามเกี่ยวสิเมาสิมันสิคลองหน้าหันคืนนี้สี่สิบดีกรีรีบมาเลยพี่เพียวเพียวเป็นทรงเซ็กซี่บ่ยับบ่ยีบ่หิบ่เหี่ยวใส่เสื้อสายเดียวผู้ใดว่าเขี้ยวก็บ่สนใจได้กึบได้เป็กจักต้องสำเบกลงทองคือจังโตน้องใส่มองมองเป็นทันใด มันสู้มันซาอะมันซามันสู้บ่เป็นตาอยู่อยากมีพวกไหมเราข่าวพาไปมันอยู่บ่ได้ต้องออกหน้า มาปะ บุญบ้านเฮาถ้าบ่มีเหล้ามันก็เซ็งเซ็งเดี๋ยวหมู่หัวนังเกลงรีบมาฟังเพลงสนุกสนานพอปล่อยเต็มที่พอสนขึ้นนี่ไผสิประจานนั่นที่มีงานบ่เมาจนเคินตัวค่อยบ่เน่ เอาฮานี่แนวว่าเราไผกินก็เมาลิ้นเหล้าถ้าซื้อใครก็ใช่กี่ดื้อเพราะตัวซื้อของใจเพราะแต่ได้สมดังใจเขากระทิมเฮานอนซึมเขานั่นลืมเฮาแล้วใจเป็นแป้ขึ้นไปแล้วแนวคือเมาเหล่าบ่สวงขึ้นสิพวงสิบ้าก็เด่นหน้าแต่ขาวเอาเมาเอาเมาเรื่อยๆเอาเมาเอาเมาเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆให้ลืมความตรมลืมลืมคนจะรักสั่งมาหลายๆจะคงติดกลมสั่งหลายของกูใช้มาตมจะเมาให้สมอกหักรอกลวง สิเป็นอีคำลวงคือจังแรงเขาอา มามาตีผู้ใดผู้นี้ไปมีน้อยเป็นใหญ่ที่ไปมั่วนังให้เกินหน่อยเฮ็ดหยาของวัชราพรเถอะพี่ของวัชราพรเถอะพี่ถึงจะนี่โอกาสดีของเรามาเต้นมาม่วนมาเมากับพ่อละข่าวเชิญเจ้าก็มา สุรานั้นแปลว่าเราสุรานั้นแปลว่าเรากินแล้วเมาอย่าไปยันผัวป่าเพราะตายสิหาได้ดอกนะเตะอาน้ำดอกหมากก็ได้ตัวผู้ชายสั่งหลายเพื่อผู้ใช้เจ้าสู้สั่งหลายเพื่อผู้ใช้เจ้าสู้บ่ตายเขาโอ้ยันเจ้าบ่จือเขาบอกละใจใช้ดำปื้อเฮ้อเฮ้อกับว่าหวานอย่าไปสงสารเราผู้ชายกับเราหากันไม่ไม่กับว่าจ้าว่าจ้าปัญญาสิป้าละอีไห้แห่หาตำน้ำแพงผู้ชายเอ่ยผู้ชายเอ่ย แต่บอกไว้ก่อนนะคะการดื่มเหล้าทำให้สมรรถภาพในการเด้าไม่ดีเท่าที่ควร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแฟนคลับตัวจริงค่ะฝากตอนไปรักแฟนเพลงสุขุสุคนโดยผลงานก่อนล่ำอีสิงเหล่าขาวค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าการดื่มเหล้าทำให้สมรรถภาพในการเด้าไม่ดีเท่าที่ควร ค่ะกินเหล้ากินเบียร์อย่าจะกินให้มันเมาคันเมาก็อย่าให้เมาแห้งให้เมาซ้ำพอดี พอดีซ้ำเห็ดบกขี้เดียดเด้ออายซ้ายเด้อ
ขี้เดียดวะ ขี้เดียดวะสามคนอยู่ตรงกลางขี้เดียดไผหลายก็มู
ต้องต้องคือสิขี้เดียดผู้อยู่กลางแหละเนาะสวยเลยพี่น้องฟังสวย ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าข้าจะเบิ่งผู้ชายให้จะเบิ่งนี่โป
เอา
คันนิ้วคนโลละเทิงใหญ่เทิงยาว
เออ
อันนี้เทิงบ่ใหญ่เทิงบ่ยาวเทิงสั่นพร้อมในหมอลำผู้ชาย
อันอันอันวัฒนาพรขามันเกี่ยวอย่างกันอยู่ป่อค่ะว่าไปฟังเบิ่งแน่
เกี่ยวสิคะ ข้าจะเบิ่งผู้ชายให้จะเบิ่งนี่โป คันนิ้วคนโลละเทิงใหญ่เทิงยาว
หือ
คันสิเบิ่งผู้สาวให้จะเบิ่งหน้าผากเปิดขึ้นคักๆก็นะญาติพี่น้องหวานบ่ใหญ่
นั่น
คันสิเบิ่งผู้สาวให้จะเบิ่งหน้าผาก
หือ
เบิ่งคักๆแล้วก็เฝ้าบอกลูกบอกหลาน
ค่ะ
ว่าหน้าผากมาตรฐานต้องขึ้นหน้าผากอีมันเบาหน้าผากอย่างนี้ละเจ้าเอาดีแต่แท้นะจ้า หน้าผากใหญ่สำใดของก็ใหญ่สำนันหน้าผากแบบนี้ว่าแม่นหน้าผากหลอกลวงประชาชนคือเฉลิมพลว่าเสื้อข่อยโลดพี่ลูกแม่นี่โตนสู่คนกะแล้วกันได้
ครับผม
คันบ่ฮักบ่แพงบ่บ่สู่กันฟังได้นี่
ครับผมขอบคุณพี่น้องพี่น้องแฟนเพลงครับ
อันอีหลีตลอดคุณณรงค์
จ้า
ภาวะชลาพ่อเนี่ยเกิดมามีปมด้อย
ผมด้วยยังครับ
หน้านี่หน่อยก็
โอ้ยมาสร้างบ้า
อันนี้พูดความจริง
ครับผม ครับช่วงนี้ลงหน่อยนะครับขออนุญาตบัตรคำน้ำพี่น้องมีน้องแฟนเพลงนะครับเดี๋ยวไปขอสับงานสับไพ่ละค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าคู่ต่อไปเนาะ
ค่ะอันวัชนาพรค่ะพี่น้องมาเมื่อนี้เพิ่นบอกว่าอุ้ยเพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นอยู่ไกลๆฟังเพิ่นเห็นบ่เนาะถ้าประมาณไกลๆป๋าขาเห็นบ่ค่ะป๋า
จ้าจ้า โอ้โอ้ เห็นอยู่ค่ะเห็นเห็นเห็นมองเห็นมองเห็น เห็นอยู่ดอกวัชรพรตัวใหญ่ใหญ่
อุ่น สายตาแล้วดีบ่บุ่น
สุดยอดสุดยอดผู้สาวเสือไล่ยังเป็นตะออนซ่อน
อืม
สาวสาวสวยๆบ้านทำมิตรผู้น่ารักน่ารัก
ค่ะ
มิตรผู้เป็นตาหัก
เบิ่งเบิ่งสาวสุดเปลี่ยนสุดอีกแล้ว
สุดยอดเป็นเปลี่ยนสุดซอน
เปลี่ยนสุดๆขมอรับอายพุ่นเด้อ
แข่งหมอลำได้นี่ สุดยอดเลย สุดยอดถ้าคุณมีแฟนสวยเหมือนนางฟ้า
ค่ะ
แต่ลีลาเหมือนท่อนไม้
อืม
ต่อให้สวยขนาดไหนก็มัดใจผู้ชายไม่อยู่หรอกจ้า
แสดงว่าบอกจังซีนี่แสดงว่าเป็นคนโสดอยู่ผู้เดียวบ่ค่ะ
อยู่คนเดียวค่ะอยู่คนเดียวใส่ผู้ใดเป็นโสดยกมือสูงๆค่ะ
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจังใด
สุดยอดสุดยอดเป็นโสดก็บ่ต้องเสียใจเด้อขนาดซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยยังอยู่คนเดียวเลย
วุ้ย มุ้ยอีหลีตัวละ
ค่ะไม่ต้องน้อยใจว่าเราไม่มีคู่ขนาดต่างหูข้างเดียวยังเท่ได้
อืม
น่าหลานเนาะอยู่คนเดียวก็เสียวได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เสียวจังไหนบอกน้องแน่
นี่ไง บ่อยครั้งที่วัชราภรณ์ใช้สองนิ้ว
เอ้ย
เมื่อใดบรรยากาศดีๆมีอารมณ์รักอารมณ์ใคร่วัชราภรณ์ใช้สามนิ้วเลย ต้องสาวหลาเสือไล่แล้วว่าป้าเถอะเลยวัชราภรณ์เจ้าคือเป็นไต แท้ถ้าพัด
บ่ว่าตาเพิ่นอ้ายเรายังว่าเลย
ขนาดพวกตะข่อยยังใส่นิ้วเดียวนึงว่าสามนิ้วที่ว่าไม่ได้ลามกนะคะน้องสาวคนสวยสามนิ้วที่ว่าบอกรักแฟนเพลงทุกๆคนไงคะ
อะไรคะ โอ้ยข่อยก็ว่าแม่นอันนั้น
บอกฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะค่ะฝากตอนเอื้อยอายใช้ยินหนาเวทีค่ะครอบครัวจะหันสาถาสามีภรรยาต่างกสรรหาทาใหม่ๆมาฝากกันเด้ออายไซเด้อค่ะมีแฟนด้วยความรู้มีชู้ด้วยประสบการณ์แต่ถ้าเราคบชู้เป็นนานๆประสบการณ์ก็เพิ่มพูนนะคะแต่ว่าให้ระวังระวังเด้อ
แน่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  ว่าระวังหยังคะ
ระวังนะคะมีกิ๊กระวังแฟนรู้มีชู้ระวังแฟนเห็นคบกันต้องใจเย็นๆค่อยๆเน้นในลีลากันแล้วกันเด้อผู้สาวเด้อค่ะฝากตอนไว้ตอนนี้ที่สำคัญที่สุด
สอนสอน สุดว่า
แอบรักมีสุขเล็กๆแต่ถ้าแอบมีเซ็กมีสุขมากๆค่ะฝากตอนไปรักแฟนเพลงขอวัชรพรสมสุข
ค่ะว่าเจ้าแม่ลำสิงเสียงสะอ่อนพี่น้องค่ะมาฝากพี่ตอนน้อง
ค่ะ ค่ะฝากเนื้อฝากตัว
วางหนึ่งหันเพิ่นบอกว่าเพิ่นสอนผู้แสผู้สาวเพิ่นว่าสอนแบบนี้เป็นคนที่มีความรักเด็ก
ค่ะ ความรักค่ะความรักมีความรักค่ะ
แม่นบ่ค่ะ เออ
เขาบอกว่าความรักคือการเรียนรู้การที่เรามีชู้ก็เหมือนการเรียนพิเศษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หนูเรียนน้ำแหน่
ไอ้นี่มันขี้สงสัยจัง
เรียนว่าอันเมื่อกี้ว่าการความรักคือการเรียนรู้มีชู้คือการเรียนพิเศษแต่ถ้าเราเป็นเอดก็แยกทางใครทางมันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าบ้านสมสุขค่ะฝากเนื้อฝากตัวฝากซื้อฝากเสียงกับพี่น้องไปรักแฟนเพลงทุกถิ่นทุกที่ค่ะโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอเมืองสองสามสิบจังได้กะฝากซื้อฝากเสียงวัชรพรฝากเนื้อฝากตัวไปกับพี่น้องบ้านเฮาค่ะรักวัชรพรไม่ต้องเต็มร้อยรักน้อยๆก็ขอให้เต็มใจก็พอนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
สวดสวดดังดังให้เจ้าแม่ลำซิงเสียงสอนจากอุบลราชธานีค่ะ
ขอบคุณค่ะ